ให้คะแนนเพลง Last Man Standing ของ Forsaken อี พี ที่สาม เพลงแรก
Round and round we go, holding on to pain. I must be the reason why you have given up your smile.
ส่วนตัวผมว่าเพลงนี้มันฟังแบบสบายๆ ไม่ได้มันเหมือนคนอื่นเขา แต่ว่าผมก็ใช้ได้นะ ผมขอให้เก้าเต็มสิบ เพลงต่อไป จริงเพลงนี้ผมว่ามันเพราะมากเลยนะ แต่ช่วงแรกๆผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หลังๆมาโคตรดีเลย ผมให้สิบเต็มสิบเลย เพลงต่อไป ช่วงแรกๆผมไม่ค่อยชอบนะ แต่พอหลังๆนี่มันดีเลยร้องผมว่าผมว่ามันดีมากเลย ผมขอให้สิบเต็มสิบ ใครอยากให้ผมเอาเพลงอะไรมาใส่อีกคอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย